อ่า อันนี้ผมก็จะมา ลองมาร้านนี้ดูนะครับ เออ แต่ไม่รู้นะครับว่าร้านนี้ดียังไง ก็เป็นร้าน Freddy Fazbear Pizza เป็นอยู่ไกลใจกลางเมืองเลยนะครับ โอเค ผมจะเริ่มนะครับ ไปที่ร้านพิซซ่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้อง web room ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับกล้อง ไม่มีใคร โอเค โอเคนะ โอเค โอเค อะไรเนี่ย ยังอยู่ที่เดิม โอเค โอเค โอ้ยปลาชิป มันยังอยู่ที่เดิม โอเค หวังว่ามันเป็นหุ่นยนต์ธรรมดา เฮ้ย อะไรอะ หายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย หุ่น หุ่นได้ไม่ได้ไงอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยเป็นไอ้สัน ฟ็อกซี่เหรอ เฮ้ย หุ่นนี่มันเดินได้ไงอะ เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ